ส่วนเมนูไฮไลท์ที่เป็นกระแสนะตอนนี้เลยนะครับ ก็คือตัวเป็น Japan Tower นะครับ ก็คือจะมี 4 รสชาติอยู่ในโคนดอกไม้โคนเดียวนะครับ ซึ่งเราจะกดออกมาได้สูงและสวยมากนะครับ เวลาลูกค้าทานลูกค้าจะได้ทุกรสชาติอยู่ในโคนเดียวครับ ตอนนี้กระแสแรงมากๆเลย ได้รีวิวประมาณ 4-5 เจ้าเข้ามาครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมร้านไอศครีม soft serve ที่ Nippon Market นะครับ โดยร้านนี้จะเป็นร้านไอศครีมในเครือของ Sweet Creation ซึ่งมาทำ co-marketing กับทางตลาด Nippon Market ครับ โดย Nippon Market เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 3 Central World นะครับ ซึ่งจะเป็นอิเซตันเก่านั่นเอง เขาก็ได้ปรับปรุง area ใหม่นะครับ ให้เป็นเขาจะทำเป็นแบบคล้ายๆเมืองญี่ปุ่นนะครับทำให้เป็น Japan Avenue ครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับร้าน soft serve ที่ฝังตัวอยู่ใน Nippon Market นะครับก็จะสังเกต area หน้าร้านนะครับว่าในโซนนี้จะเป็นโซนไอศครีม soft serve นะครับการทำร้านแบบนี้ก็จะได้ในเรื่องของความหลากหลาย เวลาลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับก็จะได้หลาย ๆ เมนูหลาย ๆ อย่างนะครับที่สำคัญก็ยังประหยัดค่าก่อสร้างด้วยนะครับทีนี้เราจะมาดูเรื่องการออกแบบเมนูของร้าน Nippon Market นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโดยเราก็จะมีไอศครีม4รสชาตินะครับจะเป็นรสนมฮอกไกโดรสอุจิมัชฉะรสนามะช็อกโกแลตแล้วก็รสฮันนี่ยูสุนะครับซึ่งเป็น รสที่ขายอยู่ใน Sweet Creation เหมือนกันนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะดีไซน์ในแง่ของเราจะมีหลายโคนให้ใช้มีวัฟเฟิลโคนมีโคนดอกไม้มีแบบถ้วยนะครับ เมนูนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีตัวชามากมายคล้ายๆกับที่เราทำที่ Avi Soft นะครับโดยที่เราจะออกแบบแตกลายออกมาได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับส่วนเมนูไฮไลท์ที่เป็นกระแสนะตอนนี้เลยนะครับก็คือตัวเป็น Japan Tower นะครับก็คือจะมี 4 รสชาติอยู่ในโคนดอกไม้โคนเดียวนะครับซึ่งเราจะกดออกมาได้สูงและสวยมากนะครับเวลาลูกค้าทานลูกค้าจะได้ทุกรสชาติอยู่ในโคนเดียวครับตอนนี้กระแสแรงมากๆเลยได้รีวิวประมาณ 4-5 เจ้าเข้ามาครับผม สามารถมาเดินชมได้หลาย ๆ ร้านนะครับ ไม่ได้มีแค่ไอศครีมครับ จะมีทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นเลยนะครับผมครับ ถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสแวะผ่านมาที่ Central World นะครับ ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชม Japan Avenue แล้วก็มาที่ Nippon Market นะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากร้านไอศครีมของ Sweet Creation ด้วยนะครับ